อุ้ยไปนั่งสมาธิโยนเขาก็ลา ที่คุยเข้าไปถวายนั่นน่ะ นั่ง ไปทำบ่อยนะโอ้เนี่ย สมาธิบ่อยไหม แก ก็ทำกันไปอะไรทำให้ทานให้ทานนะคนก็ทำสาม
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวขายรถมอเตอร์ไซค์ เป็นรถค้างสต็อกนะครับ รถใหม่ค้างสต็อก เป็น Yamaha Nouvo MX ปี 2009 คันนี้ใหม่มากครับ คือรถใหม่ค้างสต็อกนี่ก็คือหมายถึงว่ารถที่ใหม่แต่เป็นรถเก่าเก็บ อยู่นาน ก็คือไม่ได้จดทะเบียนยังไม่มีการใช้งานนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่ารถค้างสต็อกครับ ก็คือเป็นรถใหม่นี่แหละ แต่ เก็บไว้นานหลายปีนะครับ รถค้างสต็อกเนี่ยไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องมีสภาพใหม่เหมือนกัน แต่คันนี้ใหม่มาก สมมุติว่าคันนี้เป็นปี 2009 นะครับ บางคันก็อาจจะเก่า บางคันก็อาจจะใหม่ ไม่ใช่ว่ารถค้างสต็อกปีเดียวกันจะต้องใหม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่การเก็บรักษานะครับ ถ้าเกิดเก็บดี ก็ รถก็จะใหม่เหมือนกับตอนที่ออกมาเลย เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ก็จริงนะครับ สมมติว่ามันไม่ใช้จริงแต่อีกคนไปเก็บไว้เนี่ยฝนสาดอย่างเงี้ย ถูกไหมครับ อีกคนเก็บไว้ในห้อง อย่างดีเลยนะครับ แต่อีกคนเก็บไว้ในห้องดีเลย แต่เอาผ้าคลุม ครับ เก็บไว้5ปี10ปีอะไรเงี้ยครับ รถมันก็จะใหม่กว่าที่ ปล่อยตากฝุ่นไว้ หรือบางคนเนี่ยไปเก็บไว้กับรถเก่าอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้ดูแลแล้วก็ บางทีก็กระแทกมาไปกระแทกกันมามันก็ไม่ได้ใหม่ถูกไหมครับ รถค้างสต็อกเนี่ยอยู่ที่การเก็บ ส่วนของผมเนี่ย ผมเก็บแบบนี้นะครับ คือของผมเนี่ยก็จะคลุมผ้าทุกคันครับ แม้กระทั่ง รถที่ผมใช้เองก็คลุมผ้านะครับ อันนี้เราใช้ครับก็คลุมผ้านะครับ เวลาจะออกไปใช้ก็ นะครับก็มีผ้าคลุมทุกคัน ไม่มีคันไหนตากฝุ่นเลยครับ กลางคืน ไม่ใช้ก็คลุมผ้าทุกคันครับ ก็มีอยู่ที่ในโรงตรงนี้นะครับ ก็เป็นเนี่ยหลังคา เป็นโรงขนาดใหญ่นะครับก็คลุมทุกคันนะครับเนี่ยครับ คลุมทุกคันเลยครับข้างหน้าข้างในครับ คือผมไม่ได้ ครับคลุมผ้าไว้ไม่หมดนะครับ คันนี้เป็น Burgman 200 นะครับรถใหม่เหมือนกันนะครับค้างสต็อก คันที่คลุมคันนี้เป็น Mio 125 ครับแล้วก็มี CBR 150 Generation ที่ 2 นะครับ อยู่ข้างในนะครับ กลับมาที่คัน Nouvo MX ครับ ก็ ให้ท่านดู ว่าใหม่จริงไหมนะครับเรือนใหม่ ครับ1 กิโลเมตรกว่าๆนะครับ เนื่องจากรุ่นนี้เป็นไมล์สายนะครับเวลาเข็นมันก็จะขึ้นด้วย นะครับ Nouvo MX เนี่ยเป็นรถที่เป็น rare item นะวันนี้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้สีนี้หายากนะครับ คงไม่ต้องอธิบายมากครับสำหรับ Yamaha รุ่น Nouvo เนี่ยเป็นตำนานเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นรถ automatic รุ่นแรกของเมืองไทยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่คิดว่า Honda Lead นะ Honda Lead เนี่ยเขาเคยมาก่อนเป็น automatic เหมือนกันแต่มันไม่รุ่งตอนนั้นนะครับปี 2530 Honda Lead ครับไม่รู้ว่าท่านที่ ผ่านการใช้มอเตอร์ไซค์มานานๆสัก30 กว่าปีอาจจะเคยเห็น Honda Lead นะครับยุคนั้น automatic เขาไม่นิยมเข้ามารุ่นเดียวก็ หายไปเลยครับ ถ้าเกิดมาเปิดตลาดจริงๆเป็นจริงเป็นจังเนี่ยก็คือ Nouvo นี่แหละนะครับ ปี 2003 ครับ แต่คันนี้ปี 2009 นะครับ 2003 เนี่ยคนละรุ่นกันนะครับ บางท่านก็บอกว่าอยากได้ 2003 นะ MY อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวต้องถามว่า อายุประมาณ 19 ปี 20 ปีเนี่ยครับเวลาซื้อเขาตอนนี้มีอยู่คันหนึ่งครับเขาขาย 150,000 สตาร์ทก็ไม่ติด สตาร์ทไม่ติดนะครับถ้าถามว่าให้เขาไปซ่อมได้ไหมไม่ได้ครับถ้าซ่อมรถมันเสียไปเลยนะครับเพราะมันต้องเดิมหมดถูกไหมครับถ้าซื้อมันก็ต้องซื้อยกมาแบบนั้นเลย เพราะมันอายุมันเยอะอาจจะต้องเข้าใจนะพวกคาบูต่างๆมันคงลูกลอยต่างๆไม่เคยโดนน้ำมันเลยมันก็คงต้อง มันเปื่อยยุ่ยไปหมดแล้วแต่มันก็แบบเดิมๆอ่ะ มาถึงก็เปลี่ยนคาบูเปลี่ยนลูกลอยอะไรต่างๆก็หายแต่จะให้เขาไปซ่อมมันคงไม่ซ่อมให้แล้วครับเพราะซ่อมมารถก็ เป็นรถซ่อมไปเลยครับไม่ได้เป็นรถ <laughs> ไม่ได้เป็นรถแบบค้างสต็อกเป็นรถใหม่นะครับ รถพวกนี้ไม่ต้อง 100% ออกจากโรงงานต้องอยู่ครบหมด เดิมหมดครับ แล้วก็เข้าใจครับนะครับ MY ปี 2003 150,000 สตาร์ทไม่ได้ ครับ รถอยู่ที่กทมครับ เนี่ยกลับมาที่ MX คันนี้นะครับปี 2009 เดี๋ยว ผมก็จอดไว้ <laughs> หลายวันเหมือนกัน ประมาณ 5 วันเนี่ยสตาร์ทครั้งหนึ่ง5 วันสตาร์ทครั้งหนึ่งเนี่ยท่อเนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ย ก็ไม่เคยสตาร์ทเลยนะครับเนี่ยจับคอท่ออยู่ท่านไม่สตาร์ท ครับ เนี่ยเดี๋ยวโทษนะโอ้โหกล้องเร็วไปหน่อย เนี่ยครับเนี่ย จับคอท่อนี่เลยครับเนี่ยครับคอท่อเนี่ยไม่ได้สตาร์ทเลยครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูนะครับ เนี่ยผมเติมน้ำมันเอาไว้อะ ผมก็จะสตาร์ท เพราะคันนี้มีประกันจาก บริษัท ครับ3 ปีด้วยนะครับคันนี้ ก็ไม่รู้จริงๆแล้วเขาจะประกันได้หรือเปล่าเพราะว่าเนื่องจากรถมาหลายปีแล้วจะมีอะไรซ่อมไหมผมก็ไม่รู้นะรุ่นนี้ แต่เห็นเล่นกันเยอะคงมีอะไรแหละ <laughs> นี่ครับ ก็ แก๊กเดียวสตาร์ทนะครับลองสตาร์ทดูครับ ติดเลยนะครับ ฟังเสียงท่อไป เวลาเดินเบาเนี่ยรอบมันจะสูง ก็ล้อจะหมุนนิดนึงครับ เพราะว่า มันมีโช้คไฟฟ้านะรุ่นนี้นะครับ พอสักพักหนึ่งพอเครื่องเย็นเนี่ยครับรอบก็จะตก ครับตอนนี้รอบก็จะสูงนิดนึงแต่ตรงนี้ไม่มีวัดรอบนะครับแต่ได้ยินเสียงเครื่องรอบจะสูงครับรอบจะสูงนิดนึงครับ ก็เวลา เครื่องร้อน มันก็จะเบาลงนะครับ ครับ นะไม่ได้สตาร์ท13 ปี สตาร์ทติดง่ายๆครับ สมบูรณ์มากครับคันนี้ครับ 65,900 นะครับขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็ไม่ส่งด้วยนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวขอดับเครื่องก่อน ราคานะครับ 65,900 ขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็ไม่ส่งนะครับ เพราะมันส่งไม่ได้จริงๆจากประสบการณ์ถ้าส่งไปแล้วเนี่ยสมมติว่าส่งไปแล้วนะครับขนส่งเข้าไปกระแทกเนี่ยสมมติไปกระแทก ถ้อยเสียครับ ไปกระแทก บางโคนอะไรเงี้ยนู่นนี่ถามว่าต้องคืนผมไหมผมว่าทุกคนคืนผมนั่นแหละ นะครับแล้วผมรับได้ไหมผมก็รับไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะงั้น ก็ตัดปัญหาไปเลยครับคือไม่ส่ง มาดูรถเองมารับรถนะครับรถอยู่ที่ร้าน Mj Bike นครปฐมนะครับ Google ปักหมุดมาเลย Mj Bike นครปฐมอยู่ตำบลหนองดินแดงนะครับ เลยแมคโครนครปฐมเนี่ยมา1 กิโลเมตรแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับสังเกตง่ายๆครับ ก็คือ ร้านเนี่ยจะตั้งอยู่ติดเลยรั้วเนี่ยจะเป็นรั้วที่ชนกันกับอนามัยหนองดินแดงนะครับ ก็มาจากนครปฐมก็5กิโลครับ ก็มาถึงแมคโครก็เลยมาอีก1กิโลแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าวัดหนองดินแดงก็จะมีวัด เข้ามาเลี้ยวมา300เมตรก็เจอวัดก่อนเจอวัดก็เจอโรงเรียนเจอโรงเรียนก็เจออนามัยพอเลยอนามัยมาเนี่ยหลังรั้วอนามัยก็จะติดกับหลังรั้วบ้านผมครับ ก็ติดอนามัยนะครับจะมีตลาดก็ติดกับตลาดเหมือนกันตอนนี้ครับก็ข้างๆบ้านผมเป็นตลาด ก็โทรเข้ามาได้ครับ 0814881440 นะครับ โดยปกติครับช่องผมเนี่ยก็จะเป็นช่อง ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวนะครับ แล้วร้านผมก็เป็นร้านจักรยานออเดอร์เมดนะครับแต่ต่อไปก็ช่องนี้เปลี่ยนชื่อช่องจาก ของเดิมนะครับเป็นช่องเดิมเป็นช่องเกี่ยวกับ bicycle เกี่ยวกับจักรยานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนู่นนี่อะไรเงี้ย ก็ลบทิ้งไปหมดแล้วครับก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็น ช่องขายแล้วครับ ก็จะมี มอเตอร์ไซค์ ประเภทแบบนี้ครับ rare item แบบนี้นะครับขายนะครับ แล้วก็มีจักรยานก็เป็นจักรยานเรโทรก็จักรยานญี่ปุ่นนะครับแต่มาทำแบบเรียบร้อยเลยนะครับทำเรียบร้อยพร้อมใช้เลยครับเพราะธรรมดาร้านผมเนี่ยคนเมืองในเมืองไทยเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยทำเรียบร้อยพร้อมที่จะใช้เลยไม่ได้ว่า ซื้อไปแล้วเอาไปนั่งทำกัน งูปลาหรือนู่นนี่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีครับก็คือซื้อไปสำเร็จเลยจักรยานนะครับนี่พูดถึง ตัวจักรยานนะครับก็จะเป็นแบบนั้นนะครับก็จะมีมาขายในช่องนี้ด้วยนะครับซึ่งปกติทางร้านเป็นออโตเมทไม่ได้ขายจักรยานแบบว่ามาถึงชี้เอากลับบ้านเลยก็ไม่มีนะครับก็จะเป็นแบบจักรยานตามสั่งซะมากกว่านะครับ แต่ต่อไปก็จะมีจักรยานนะครับจะเป็นจักรยานแบบ rare item นี่แหละครับขาย ส่วนจักรยานปกติแล้วก็เป็นการตามสั่งก็ไม่ได้มาขายในช่องนี้นะครับก็อันนั้นจะเป็นจักรยานเดินทางจักรยาน touring จักรยานแข่งขันนู่นนี่อะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ขายจะขายเป็นจักรยานเกี่ยวกับ เก็บสะสมแต่ขี่ได้ปกตินะขี่ได้เหมือนจะออกจากโรงงานใหม่ๆเลยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคันหนึ่งคลิปนี้ยาวไปนิดนึง คันนี้ครับ คันนี้ทำเสร็จ ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อันนี้คุมเอาไว้ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายนะครับ คันนี้เป็นเชลบิมนะครับ ก็อายุก็ประมาณสัก30กว่าปีนะครับเชลบิม คันนี้ราคา 65,000 นะครับเดี๋ยวจะลง YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเวลาลง YouTube ยี่ห้อมันอยู่บนที่ตรงกระดาษตรงนี้ครับ แต่ เดี๋ยวให้ดูกันสัญลักษณ์ของ เชลบิมครับก็เป็นพี่น้องกับทีริโชครับแพงกับมอเตอร์ไซค์ นี่ครับ ครับคันนี้เดี๋ยวจะลงนะครับราคา 65,000 นะครับ กลับมาที่มอเตอร์ไซค์ครับ คันนี้เป็นคันแรกที่ลงขายนะครับ เป็นรถ ใหม่ค้างสต๊อกนะครับ ก็ อยากมาดูสนใจไงอยากมาดูก็แวะมาดูได้ครับยังไม่ต้องซื้อก็ได้ครับมาดูก่อนครับว่า เวลาเอาไปปั้นคันหนึ่ง7-8 หมื่นแสนหนึ่งเนี่ยครับกับว่ามาซื้อแบบที่เป็นแบบนี้อาจจะไม่มันเพราะไม่ได้ปั้น แต่ก็จะได้อย่างหนึ่งคือ ได้รถใหม่นะวันนี้ที่เป็นปีเก่านะ เมื่อ13ปีที่แล้ว ก็คือรถ13ปีที่แล้วแต่วันนี้มันเป็นรถใหม่ ขี่เท่ดีครับ ไม่มีเคมี สวัสดีครับ ผมก็จะลงรายละเอียดไว้ในข้างใต้คลิปนะครับ ครับ สวัสดีครับ